หลายคนสงสัยและถามผมเป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกัน หลายเดือนอยู่นะครับ พอมาเจอกันปุ๊บก็ถามเลยว่าไปทำอะไรมา ดู หน้าเด็กลงแล้วก็หุ่นดีขึ้นมากเลย เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยผมน้ำหนักเกือบ100 โลนะครับ แล้วก็ มันทำให้ผมเนี่ยเกิดความเครียดในการที่อยากลดน้ำหนักตัวเองนะครับ ก็เลยไปวิ่งบ้างอดอาหารบ้างอะไรบ้างต่างๆนานาแล้วก็ มันก็ยังไม่เห็นผลแล้วก็ พยายามไปดูหลายๆผลิตภัณฑ์ที่เขา บอกว่าลดน้ำหนักอะไรพวกนี้ก็ทดลองหลายแบรนด์อยู่ครับแต่ว่าไม่เห็นผลไม่ดีเท่าที่ควรนะครับมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า มันจะต้องลดแบบอย่างจริงจังอ่ะเพราะว่าเราก็อยากที่จะ ดูดีแล้วก็อยากใส่เสื้อผ้าได้อยากใส่สูทได้นะครับเนื่องจากว่า <laughs> สูทที่มีอยู่เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยพยายามหาวิธีหลายๆอย่างแล้วก็ตอนนี้จนมาเจอ ผลิตภัณฑ์ของปนัญชิตานะครับผมก็เลยทดลองดูนะครับปรากฏว่า เดือนแรกทดลองไปแล้วเนี่ยเห็นผลดีมากครับลดไปถึง7กิโลนะครับผมก็เลยทานต่อเนื่องนะครับจน ต่อเนื่องจนถึง3เดือน น้ำหนักผมลงไปถึง23กิโลโอ้เป็นที่น่าพอใจอย่างมากแล้วก็รู้สึกตัวเองเนี่ยมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ ทำให้เราใส่เสื้อผ้าตัวเล็กๆได้ มันก็รู้สึกภูมิใจนะครับมันก็เลยทำให้ผม ชอบแล้วก็ หลงรักปนัญชิตาเลยนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันทำให้ตอบโจทย์ผมแล้วก็ทำให้ผมได้เห็นผลเร็วภายในระยะเวลา สั้นๆนะครับผมก็เลยอยากจะบอกต่อให้กับทุกท่านน่ะว่าถ้าผลิตภัณฑ์นี้มันไม่ดีจริงผมไม่กล้ามารีวิวตัวเองหรือว่ามากล้ามาบอกต่อส่งต่อให้กับทุกคนได้รู้กันแล้วก็ผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ย มาลดน้ำหนักเหมือนอย่างที่ผมลดเพราะว่าการที่เวลาอ้วนมากๆเนี่ยมันจะมี โรคภัยไข้เจ็บที่เสี่ยงมากๆนะครับอย่างเช่น ไขมันความดันเบาหวานโรคหัวใจมันจะมาเป็นแพ็กเกจเลยซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดผมมองแล้วว่าผมเสียเงินเท่านี้กับสุขภาพ มันทำให้เราอ่ะสุขภาพดีขึ้นแล้วก็หุ่นดีขึ้นแล้วก็ หน้าดูเด็กลงด้วยนะครับเนื่องจากว่าพอหน้าเราเรียวขึ้นมันก็เลยดูเด็กลงนะครับ ดีกว่าเราไปเสียเงินกับเรื่องไร้สาระต่างๆมากมายเสียเงินเป็นหมื่น กับการกินการเที่ยวอะไรต่างๆนานาก็มันก็เป็นผลดีต่อจิตใจแต่ก็กับร่างกายของเรามันก็สมควรที่จะ ดูดีขึ้นด้วยนะครับผมก็เลย ตัดสินใจเลยว่าเราเสียเงินแค่นี้กับสุขภาพมันดีกว่าเราไปทำอย่างอื่นจริงไหมครับก็แนะนำครับแบรนด์ปนัญชิตาดีจริงๆครับผมขอแนะนำเลย